โอ้ยอิงฟ้าพรีเซนเตอร์เพียบไม่ต้องถามเลยเดี่ยวอีกมีไหมอิงฟ้ามีพรีเซนเตอร์ทั้งหมดแปดตัว
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารของสายการบินไทย
บางตัวเขาให้ปิดเป็นความลับต้องถ่ายโฆษณาก่อนเร็วๆนี้จะมีถ่ายโฆษณา
ดอนเมืองกรุงเทพ
ถ้าความลับหลุดไปจะตี
ทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลขห้าณประตูทางออกหมายเลขห้าในคุณทัศน์แลนด์ค่ะ Ladies and gentlemen, may I have your
นี่วันวันวันที่อิงฟ้าไปถ่ายโฆษณาบางตัวนี่แบบต้องสั่งคนบางทีคนตามอ่ะเนาะ คนขับรถอะไรเงี้ยแล้วก็ผู้ช่วยที่ถือของนั่นน่ะ อ้วนๆอะไรอย่างเงี้ยต้องไม่เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนนะเพราะเอเจนซี่ด่า มีปัญหากับเราเลยนะต้องช่วยกันระวัง ต้องไม่ให้ใครรู้เลยเป็นความลับ พอเขาสั่งให้เป็นความลับก็ต้องความลับเข้าใจไหม เรารับเงินเขามาแล้วเราต้องรักษาความลับเขาด้วย เพราะเราบอกว่าสองล้านไม่ได้ถ้าเป็นความลับต้องสามล้านห้าเขาว่าโอเคเอาไปสามล้านห้าก็โอเคอยู่ พอยังจะวางละกี่โมงแล้วเนี่ย ห้าโมงสิบห้าแขกผู้มีเกียรติ จริงเหรอห้าโมงสิบห้าเหรอก็ได้อยู่นะ